โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาลากคันนี้ขึ้นครับผม <laughs> คันนี้เพลาขาดครับผม พี่น้องเดี๋ยวพาอีพายเบิ้งครับผม วิธีลากครับผมเขาจะลากยังไง ลูกชายกับปิดสวิตช์รถพี่น้องพอได้จอดปั๊บจอดปั๊บปิดสวิตช์ปั๊บรถ เดี๋ยวว่าอีพาไปเบิ้งครับพี่น้องเพื่อจะลากขึ้นแนวไหน เกือบแล้วเลยพี่น้องเหลือนิดเดียวครับผม เหลือแค่ ดันแล้วก็เจ็บนิดนึงพี่น้องเดี๋ยวจะเซตครับผม เพลาขาดก่อน <laughs> นี่ครับผม จ้ะเดี๋ยวว่าอีพายเบิ้งเพื่อจะเฮ็ดจังไร ยกหางยกข้างหน้ายกข้างหลังได้ปกติครับผม เพิ่นว่าน่าจะเพลาขาดเพิ่นว่าครับพี่น้องน่าจะเพลาขาดนี่ลวดสลิงเพิ่นก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับผม อ้าวขั้นจะมาลากเนี่ยอะไรเนาะมาได้เนาะก็ยังแลนมาดีๆ <laughs> กลัวแบตหลวมว่ะ <laughs> กลัวแบตหลวมครับผม อันมาอีทายคลิปลงไปพี่น้องมีแต่คนว่าอันเจ้าตัดครับผมครับผมออกได้บ่คำเว้าเจ้านั่นเพิ่นว่าเออผมเคยเว้าอยู่นี่พี่น้องผมก็เคยเว้าได้แต่ก่อนน่ะ พ่อเว้าไปแล้วเขาก็มาถามว่าอีว่าเอ้าจะเป็นคนบ้านใดจะคือเว้าม่วนไหนเป็นคนทางไหนเพิ่นว่าอ๋อเขาจะดันกันแบบนี้ อ่ะบ่าวจะมาลองเว้าครับผมมึงเด้อจะตัดครับผมออกมาเลยครับผมฮ่านั่นหลงมันติดนิสัยเนาะพี่น้องเนาะเออ มีแต่คนคอมเมนต์ว่า เริ่มดันกันแล้วครับผม อืมโอ้เหตุจังสีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อจะได้เป็นประโยชน์ครับผม เป็นประโยชน์ต่อ ไอ้ ผู้ที่มีรถไถมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะโมโหได้ว่าเวลามันเสียเวลามันพังจะเฮ็ดจังไดครับผม บ่าวอีนี่ก็แล้วโดดแด้ครับผม เออว่าสิว่าเบาๆครับผมกับเบาคือเก่ามันติดนิสัยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พยายามพยายามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวว่าอีจะตัดให้บางเทื่อเฮาเว้าดูหลายเพิ่นก็รำคาญนะพี่น้อง รำคาญคำเว้าเฮา โอ้จะลากแบบนี้ครับ <laughs> มันก็บ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะเฮาเคยเคยเว้าวันนี้บ่เว้าโอเคครับผมนั่น โอเคไปพี่น้องไปเบิ่งรถเออเว้าแบบนี้บ่ มาดิสิว่าเว้าอีเว้าม่วนอีกเด้อว่านี่บ่ผ่านว่ากันไหน กำลังหาหม่องกอครับผม นี่คันนี้จะเกี่ยวตรงไหนโอ้นี่นี่นี่พี่น้อง กอวันนี้ ไม่มีวันกออยู่เนี่ย อย่าไปไกลเพื่อนอย่าไปไกลเพื่อนลูกไส้ก็จะเบิ้งจะเบิ้งพี่น้องสวัสดีครับนายเนี่ยสวัสดีครับอ่า ขั้นนี้กอทางหน้าพี่น้อง กอได้บ่ล่ะพ่อ
หาหมองกออยู่
กอใส่สลักนี่ได้บ่
มันคือบ่รุดบ่ คือบ่หันไว้เลยบ่ มันหันได้บ่บ่บ่ได้ เฮียหรอก
บัดแล่นไปจะบ่เหี่ยวอ่ะ
เอาว่า
บัดยามันบัดยามันย้อนบัดยาไม่เบรกยามันย้อนจะบ่เหี่ยวบ่ เรียบร้อย
เจ้ามุ้ยมองใส่บ่
มาเอาพี่น้องเดี๋ยวว่าอีพาเบิ้ง มาเบิ้งบอลเพิ่นที่ลากขึ้นนี่ครับ จะลากลากขึ้นได้หรือเปล่า สั้นอยู่นะพี่น้อง สั้นอยู่นะ นี่แหละพี่น้องว่าจะเฮ็ดเลื่อนเถียงพี่น้องคูณเฮ็ดเลื่อนเถียง ว่าจะคูณขึ้นให้เสมอทาง ความกว้างความกว้างจักสี่ห้าเมตรพี่น้องความกว้างจักสี่ห้าเมตรแล้วก็อยู่นั่นประมาณนั้นโอเคครับว่าได้เฮ็ดเถียงหน่อยพี่น้องแล้วก็จะเลี้ยงปลา โอเค เริ่มลากกันแล้ว มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องสิขึ้นได้บ่บ่นี่เนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้นโอ้นโอ้เสียงอย่างลั่นขั้นหลังนี่เสียงลั่นกว่า ขั้นหลังนี่เสียงแบบดังพี่น้อง ถ้าเป็นหนาหน้าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าดันดินหลายๆคือเหยียบมันดี เออว่าวอีดครับบ่เป็นหรอกพี่น้องรถไถ เอาไปซ่อมแล้วประมาณวันสองวันเดี๋ยวเขาจะมาเก็บงานให้พี่น้อง กันหลังกับพ่อตาว่าวอีดนี่แหละครับ <laughs> นี่พี่น้องใกล้เป็นความจริงแล้วครับผม ว่าสิบ่เว้าครับผมก็ลงเว้าคือเก่าเลยครับ เพราะว่ามันติดนิสัยเนาะพี่น้องเนาะเมาอีกก็ถ่ายคลิปมาเฮ็ดคลิปมานี่เป็นปีครับผม ก็ต้องลงนี่แหละ คือบางคนเขาอาจจะรำคาญนะพี่น้อง โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ่าวอีทอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง วันไหนที่เสร็จครับผม ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนนี่แหละพี่น้องอีสานอีสานมันนอกมันหน้าเฮาอยู่ตรงไหนตรงหน้าปลูกปลูกผักปลูกหญ้ากินแบบนี้แหละพี่น้อง บ่าวอีทก็ อาจจะบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง น่าจะหยุดไปเฮ็ดงานแล้วครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไอ้รถไถซ่อมเสร็จเดี๋ยวบ่าวอีทจะอัปเดตให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องเด้อ ว่าสิออกมาเป็นจังไดพี่น้องเป็นตะยูเป็นตะเศร้าบ่ นี่สามงานนี่พี่น้องงานเทิงแล้วก็งานลุมแล้วก็งานนะครับผม สามงานครับผม ไร่ละ แปดสิบใบเทาครับผมไร่ละแปดสิบใบเทา บ่าวอิดซื้อได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะไปโอนไปยังกำลังเรียบร้อย โอเคพี่น้องพี่น้องรับชมคลิปบ่าวอิดอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอิดเด้อครับผมเด้อถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีรถไถมือใหม่เนาะฮะเนาะจะได้ฮู้ว่าเอออาการนั้นอาการนี้มันเป็นจากหยัง ให้สร้างมาหามาลากนี่โหเบิดหลายเด้อเนี่ยให้หมู่พวกมาลากไปหาสร้างง่ายกว่าครับผมโอเคครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ
รถพ่วง